เริ่มค่ะ
เอ้ยมาดูการจัดการเข่านะ เข่าบวมเนี่ย เข่ามันเสื่อม มันจะบวมไหม ถุงน้ำเต็มเลยเนี่ย
อืม
นะเข่าเสื่อม เข่าบวม คลายกล้ามเนื้อก่อน คลายตัวสะบ้า นะ เบาๆนะ เจ็บไหมลุง นะคลายมันจะเจ็บนะ
เจ็บไหม
เบาๆนะ เอาตรงสะบ้านี่ให้ได้นะ อย่าไปแรงมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ ลุงไปฉีดน้ำออกมา ไปฉีดน้ำ ไปดูดน้ำออกด้วย
อ่าไปดูหนัง
ไปดูดน้ำออกนะ มันก็จะบวม บวมได้นะครับ บวมก็ไปดูดออกได้ แล้วก็บวมใหม่ได้ เพราะว่ามัน เข่ามันอักเสบมาก นะครับ นะ ค่อยๆทำไปนะ นักเรียนไม่ต้องทำเร็วนะ ไม่ต้องทำแรง แล้วก็ไม่ต้องรีบ ทำไปเรื่อยๆนะ เราก็ขยับสะบ้าอย่างเงี้ย ขยับตัวสะบ้าให้มัน มันขยับได้ นะ เห็นไหมน้ำเต็มเลยเนี่ย นวดบ่อยๆไหม
ปวดใช่ไหม
หมุน แล้วก็เขี่ยหินปูนให้มันละลาย เนี่ย โอ้โห เต็มเลยนะเนี่ย เนี่ยตัวนี้จะแครกแครกกันเลย อืม ได้บ้างละ ขยับได้ละ
เจาะเมื่อวันที่เก้าใช่ไหม
อืม เจาะเยอะไหมดำไหม น้ำดำไหม
ฮะ เขาไม่ให้ให้เห็นนะหมอเขาเจาะแล้วเขาก็ดู
อืม มันเป็นน้ำของเสียไง มันต้องออก บวมมาก เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บ
นะ ขยับเบาๆนะครับ นะ ขยับเบาๆ นะ แล้วเราก็ ไอ้เนี่ย ใช้สเปรย์ คือจริงๆเราต้องไปประคบ แต่เรามีสเปรย์ลูกประคบนะ สเปรย์ลูกประคบนี่หลังจากที่เราคลายแล้วนี่นะ เราจะ เราใช้สเปรย์ฉีดเลย มันจะช่วยได้นะ มันจะเป็นลูกประคบ เขย่านะ ฉีด โอ้โห รุ่นนี้ดีมาก น้ำบอก น้ำหกหมดเลย ดูดู อื้อหือ
มันร้อนดีไหม
ร้อนดีไหม
ร้อนดีหนูจะซื้อไปอยู่ที่
พี่ว่าจะเอาอยู่
อือหือ
ซื้อไปอยู่ช่วย
อืม
ขวดละเท่าไหร่เนี่ย
เจ็บไหมลุง
ขวดละสอง
สอง
ร้อนไหม
ร้อยเก้าสิบค่ะที่
ร้อยเก้าสิบ
ถูนะ
คลินิก
แล้วก็ถู
ที่คลินิกอาจารย์เนี่ย
อ๋อ
ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาท ไม่ต้องซื้อหรอก ทา ทาให้แล้ว
อ่า
ทาทุกวัน
ถ้าอยากซื้อก็เดินเข้าไปซื้อฝั่งนู้น
อืม
มันต้อง
อือหือ
มันต้องวันที่สามจะได้มาจะต้องเดินซื้อก่อน
ลุงอยู่ไกลเหรอคะ
ร้อนไหมลุง ร้อนไหม
ร้อนร้อนร้อนโอ้โหดีมากเลย
ร้อนดีนะคะ
เดี๋ยว
ร้อนดีเหรออ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องนวดก็ได้ก็
นะ ก็มันเหมือนลูกประคบไง
ใช่ไหม
ฉีดได้
ฮะ
อืม เหมือนลูกประคบอ่ะ มันจะร้อนนิดนึง
จะซื้อไปให้แม่อยู่
อ่า
ใช่ไหม
นะ ลองไปฝึกกันดูนะครับ โอเค
จ้ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์เยอะๆ
เยอะๆ